อะไร เพราะได้แค่เกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามีคุณค่าที่ประเสริฐสุดแล้ว ท่านบอกว่าการเกิดมนุษย์เป็นมนุษย์เนี่ย มันยากมาก ยากขนาดที่ว่า เขาเรียกว่าอะไร การที่จะเกิดมา ไม่รู้ว่าพวกเราต้องผ่านวิบากกรรมอะไรต่างอะไรมากมาย เดี๋ยวไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้มากมาย กว่าจะได้ผุดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากมาก ท่านบอกว่าเมื่อเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วให้เห็นคุณค่าของตัวเอง ให้ทำสมาธิเพื่ออะไร ท่านบอกว่า มนุษย์เมื่อมีสมาธิก็สามารถ ที่จะฝึกจิตของตัวเองได้ ได้อย่างไรท่านบอกว่า ได้จากการที่พวกเรามาปฏิบัติเหมือนอย่างเช่นวันนี้ คือคือการสวดมนต์การภาวนา เมื่อเรามีการภาวนาแล้ว จิตของเราจะเป็นจิตที่นิ่ง จิตที่นิ่งก็จะเกิดฌาน ขึ้นมาโดยธรรมชาติของพวกเรา ท่านบอกว่าการเกิดฌานของพวกเรามันจะเกิดได้สองแบบ นะครับ ก็คือ โลกี โลกียะฌานกับโลกุตตระฌาน ท่านบอกว่าโลกียะก็เกิดจากคนที่หลงผิด หลงคิดว่าตัวเองปฏิบัติธรรมแล้ว ก็เกิดเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ เกิดมองเห็น สิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น เห็นผีบ้าง เห็นเทวดาบ้าง เห็นอะไรบ้าง มันจึงทำให้หลงทาง เพราะอะไร เพราะหลงผิด คิดว่าตัวเอง สำเร็จธรรมแล้ว หรือว่าเหนือผู้อื่นแล้ว จึงทำให้เขาเป็นโลกียะ ไม่ใช่โลกุตตระ เขาจะไม่ใฝ่ธรรม แต่เขาก็จะเล่นฤทธิ์ของเขาไปเรื่อย บางคนหลงขนาดไป หลอกลวงผู้อื่น บางคนหลงขนาดไปก้าวล่วงกรรมผู้อื่น โดยที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราไปก้าวล่วงกรรมผู้นั้น สุดท้ายสะท้อนกลับเราตัวเองทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราได้ฌานของโลกุตตรธรรม มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพิจารณาตัวเอง มากกว่าการที่ไปพิจารณาผู้อื่น ตามความถูกต้องตามความเป็นจริง ท่านบอกว่ามนุษย์ต้องพิจารณาตัวเอง ไม่ใช่เอาเวลาไปพิจารณาผู้อื่น เมื่อเราพิจารณาผู้อื่น เราจึงเห็นแต่ข้อข้อผิดพลาดของผู้อื่น แต่จะไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเราเองเลย เสียเวลาเปล่าจะไปเห็นของคนอื่นทำไม ท่านว่าอย่างนั้นนะ ท่านบอกว่าให้พิจารณาตัวเอง พิจารณาด้วยธรรมที่ ปุจโจ้เขาต้องการสื่อออกมาก็คือพิจารณาถึงสัจธรรมความจริง ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นะครับ ให้พวกเราพยายามเข้าถึง อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้พวกเราพยายามพิจารณาในส่วนสี่ข้อนี้คืออริยสัจสี่ พิจารณาเข้าสู่ตัวเราเอง ไม่ไปพิจารณาคนอื่น แล้วพยายามที่จะเดินธรรมด้วยตัวเอง ด้วยการสร้างบารมีด้วยทานบารมีศีลบารมีและภาวนาบารมี สิ่งที่พวกเรามักจะทำแล้วก่อเกิดก็คือทานบารมีกับศีลบารมีที่พวกเราทำแล้ว แต่ภาวนาบารมีพวกเราค่อนข้างที่จะละเลย ไม่เห็นความสำคัญคิดว่าไม่จำเป็นท่านบอกว่าจำเป็นที่สุด ท่านบอกว่าพวกเราถ้ามี ปัญญามีสติปัญญามีบารมีทางด้านภาวนาบารมี เราจะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงทั้งหมดเลย โดยเฉพาะสัจธรรม ข้อธรรมของพระพุทธองค์เราจะรู้ทันทีว่า เราจะทำยังไง ให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าการเป็นมนุษย์ แล้วก็ไม่ให้ลงอบายเราจะรู้วิธีที่จะเลี่ยงไม่ให้เกิดอบายเลยไม่ให้ลงไปอบายแน่นอน ก็คือตั้งมั่นในพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราตั้งมั่นในพระรัตนตรัยแล้ว แล้วเราได้สร้างบารมีก็คือทานบารมีศีลบารมีและภาวนาบารมีเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราจึงขึ้นสู่ศีลสมาธิและปัญญา ภาวนาก่อน เมื่อถึงจุดหนึ่งเราได้ฌานบารมีแล้ว ตามแนวทาง โลกุตตรธรรมเราจึงข้ามขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งด้วยการรักษาศีลสมาธิและปัญญา จึงก่อเกิดปัญญาวิมุตติเข้าสู่กระแสพระนิพพานอย่างแน่นอน แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆพิจารณาท่านบอกว่าทำให้เป็นสัญญา ทำมาให้เป็นนิสัย เมื่อวันก่อนมี ลูกศิษย์อากงมาคนหนึ่ง ท่านบอกว่าเขา แม่ของเขาเขาดึง ดึงแม่ของเขาให้เข้าสู่กระแสแห่งธรรมด้วยวิธีให้แม่เขาสวดมนต์บ่อยๆท่านบอกว่า เฮีย ที่เฮียบอกว่าให้เป็นสัญญาให้เป็น นิสัยให้มันติดตัวเราแม้แต่เพ้อเขายังเพ้อเป็นคำสวดมนต์ ท่านบอกว่าเขารู้แล้วแหละ ว่าเวลาคนไม่มีสติแต่เพ้อถึงมนต์ที่เขาสวดอยู่บ่อยๆ ไปสู่สุคติแน่นอน แต่ถ้าจิตเขาเพ้อถึงสิ่งที่เขาเคยทำมา อย่างเช่นเคยไปฆ่าสัตว์เคยไปฆ่าหมูแล้วร้องเพ้อออกมาเป็นเสียงหมูนี่อันตรายนี่คือไป อบายแน่นอนลงข้างล่างแน่นอน แต่การเพ้อของเขาคือเพ้อถึงคำสวดมนต์ ที่ สวดเป็นประจำ เพราะว่าเขาป่วย แล้วฉีดยา น่าจะเป็นยาสลบหรืออะไรเราไม่ได้สติแล้วก็เพ้อเพ้อเป็นคำสวดมนต์เลยเขาบอกว่าสิ่งที่เฮียบอกกับลูกหลานมันเป็นเรื่องจริงจริง ก็คือติดเป็นสัญญาติดเป็นนิสัยแม้แต่เพ้อยังเพ้อถึงคำสวดมนต์ เนี่ยให้พวกเราทำเป็นนิสัยไปเรื่อยๆอย่าท้ออย่าถอยเราเห็นคุณค่าของตัวเองเห็นเห็นความสำคัญของตัวเอง ไม่ไปเพ่งโทษผู้อื่น ดูที่จิตของเราพิจารณาที่ตัวเรา เมื่อเราพิจารณาตัวเราบ่อยๆเราจึงรู้หนทาง ที่จะทำให้เราเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ไม่ชาตินี้ ก็ชาติหน้าต่อต่อไปถึงแม้แต่ปรุงแต่งไปเรายังไม่เข้าแสเข้าสู่กระแสแสพระนิพพาน แต่เกิดภพชาติใดสัญญามันก็ติดอยู่กับเรา สิ่งที่เราปฏิบัติมามันก็เข้าสู่ตัวของเขาเมื่อเกิดใหม่ มันเป็นอะไรที่ปรุงแต่งไปด้วยทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีที่เราสามารถเอาไปจากภพภูมิได้ก็คือโลกมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าให้เราเนี่ยหมั่นสร้างความดี หมั่นสร้างความดีละเว้นความชั่วเห็นความสำคัญของตนเองไม่เพ่งโทษผู้อื่นให้พิจารณาตัวเอง วันนี้ท่านฝากมา ในประโยคนี้ ผมเลยเอามาแจงข้อความให้ฟัง เมื่อเช้าก็มีอากง ซุนหงอคงมาท่านยังฝากไว้เลยว่า ให้พวกเราอยากจะให้พวกเราปฏิบัติอย่างนี้สถานที่ที่จะไปก่อเกิดอีกสถานที่หนึ่ง ก็จะนำพาพวกเราเข้าสู่กระแสนิพพานเหมือนกัน ท่านบอกว่าให้พวกเราตั้งมั่นให้สูงสุดก่อน ไม่ใช่ตั้งมั่นแค่ อยากจะรวย ท่านบอกว่า เมื่อเมื่อตั้งมั่นอยากจะรวยหรือก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเพื่อเกิดมาเพื่อสร้าง สร้างสิ่งปรุงแต่งให้กับตัวเองสร้างสมมุติให้กับตัวเองท่านบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสมออยู่แล้วสิ่งที่จะเอาไปได้ก็คือ บุญบารมี ให้พวกเรา อย่าประมาทท่านบอกว่า ต่อไปในภายภาคหน้า จะเป็นอะไรที่อยู่ยาก แต่ถ้าได้ทำจิตได้ทำใจได้และปฏิบัติได้ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาเลย เราสามารถเดินต่อไปได้ และเข้าสู่ หนทางที่ มีแต่ความสว่างไสว ไม่ต้องกลัวเลย คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ยังไม่เข้าสู่กระแสแห่งธรรมและยังหลงผิดต่อไปเรื่อยๆยังหลงทางไปเรื่อยๆอันนั้นน่ากลัว นะครับมีอยู่คนหนึ่งเขามา หาหาอากงแล้วก็ให้ให้ให้ผมคุยสื่อกับอากงว่า ตัวเขาเองมีลูกสองคน คนโตเป็นลูกสาวคนที่สองเป็นลูกชาย เขาบอกว่าลูกสาวของเขาอายุได้ยี่สิบเอ็ดปี เสีย ตายเขาทำใจไม่ได้ก็พากันสองผัวเมียไปหา ใครว่าที่ไหนดีหมอ หมอดูดวงทั้งหลายหรือแม้แต่ ตำหนักทรงต่างๆก็ไปถามหมดเลย ยิ่งถามตัวเองก็ยิ่งสับสนเพราะหมอดูก็ทักทายว่า อ๋อลูกสาวเป็นลูกพระโพธิสัตว์กวนอิม เอ่อแต่ว่า เขาจะมาเกิดใหม่ เขาอายุสี่ห้าสิบแล้วหมอดูไปทักว่าให้ออกลูกใหม่อีกคน เพื่ออะไร เพื่ออะไรมาถามอากงอากงบอกว่าหลีสื่อ ถ้าอีบอกว่าลูกของอีหมอดูทำนายทายทักว่าเป็นลูกพระโพธิสัตว์ลูกอันเดียวใช่หรือไม่อ้วบอกว่าใช่ เพราะอะไรเพราะลูกสาวของอีเป็นคนที่มีจิตใจดี มีความเมตตาไม่เคยสร้างปัญหาให้พ่อแม่เป็นที่รักของพ่อแม่แล้วเป็นลูกที่ดีอันนั้นคือ ลูกหลานพระโพธิสัตว์จริง แต่อีจะมาเกิดใหม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เพราะว่า อีมีบุญที่ อยู่กับลือได้เพียงแค่นี้ ท่านบอกว่าอีอยู่มาให้ลือชื่นใจถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว ลือก็ควรจะพอใจ ไม่ควรไป ดึง และขอให้อีกลับมาเป็นลูกลืออีกรอบหนึ่ง มาทุกข์กับลืออีกทำไมคนที่อยู่นี่คือทุกข์ส่วนเขาคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสร้างวิบากกรรมเลย เขาไปดีแน่นอนอยู่แล้วแต่เราสิ จะให้ มานั่งเลี้ยงลูกเล็กๆอีกอายุก็ตั้งแต่ห้าสิบแล้วจะเป็นมีมีลูกต่อแล้วลูกออกมาถ้าเกิดเป็นบุตรบุตรเจ้าว่าไงรู้ไหม ถ้าเป็นลูกที่หนีมาเกิดอีกลูกจะทำยังไง แล้วถ้าเป็นลูกลูกที่ ไม่มีความสัมพันธ์กับลือ จะอยู่กับลือได้นานไหม ลูกที่ดี ต้องมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมาขอหรือไปซีซัวขอในที่ต่างๆแล้วถ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ เขาเอา เด็กหรือวิญญาณให้มาเกิดกับลือใหม่หนีมาเกิดใหม่แล้วอยู่อยู่อยู่กับพวกลืออีกไม่นานหรือจะเอาอะไร เพราะมันไม่มีบุญสัมพันธ์กับลือแต่ลืออยากได้ก็ไปขอ ปู่โจ้บอกว่าถ้าจะขอบัว ถ้ามีบุญสัมพันธ์กับลือ ปุกโจ้ก็จะให้ แต่ถ้าไม่มีเด็กไม่มีเด็กที่มีบุญสัมพันธ์กับลือเลย ลือจงอย่าหาเรื่อง ท่านว่าอย่างนี้นะ ก็เลยเป็นที่มาของว่าพวกเราอย่าไปหลงทางอย่าไปซีซัวหา อย่าไปซีซัวดูดูแลชีวิตเขา ปั่นป่วนหมดเลย อากงบอกว่าให้ลื้อมาสนใจลูกที่เหลือของลื้อดีกว่า ลูกชายของลื้อยังเหลืออีกคนหนึ่ง สนใจเขาดูแลเขาให้ดีและตัวลื้อเองก็มัน ทำใจและภาวนา มันทำบุญกุศลและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้อีดีกว่าแต่อากงบอกว่าอีไปดีแล้วหรือไม่ต้องห่วง อันนี้คือเป็นที่มา จะบอกกับพวกเราว่าชีวิตของคนเรามันมันแตกต่างกัน มันเป็นการปรุงแต่งของบุญและบาปปรุงแต่งของวิบากกรรมที่เราเคยทำมาทั้งดีและไม่ดี เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลือ รักกันดีกว่า ท่านบอกว่าถ้าเรามาทะเลาะกันหรือมา มาบาดหมางใจซึ่งกันและกันมันจะผูกกรรมกันตลอดไป สู้เคลียร์ให้จบในภพภูมินี้ดีกว่าแล้วให้เราไม่มีพันธะอะไรที่ติดค้างต่อกัน แล้วก็สร้างบารมีไปด้วยกัน แล้วจึงจะก่อเกิดความสุขที่แท้จริงนะครับวันนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ